แล้วก็เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพานพุ่มเนี่ยเกิดจากการที่ ฝนไม่มีเงินซื้อพาน <laughs> ก็เลยว่าเฮ้ยแต่อยากให้แบบอยากให้โบสถ์หลวงพ่อมีพานพุ่มอ่ะเพราะว่าเราอยู่ที่กรุงเทพใช่ป่ะเราก็แบบ คือฝนน่ะอยู่ในแถว ก็คือกรุงเทพนั่นแหละวัดเจริญเจริญอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพานพุ่มอลังการอะไรเงี้ยแล้วไอ้วัดแถวบ้านเราอ่ะมันเป็นวัดที่ไม่มีตังค์อ่ะเข้าใจป่ะ คือแบบไม่มีทุนทรัพย์อ่ะ แล้วมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยสวยแต่เวลาฝนไปเนี่ยฝนมีความรู้สึกว่า ต้องมีพานพุ่มนะองค์พระประธานฝนก็เลยมีความรู้สึกแบบทำไมที่นี่ไม่มีวะโอเคในกรุงเทพมีแม่งแถวที่อื่นเขามีหมดเลยคือเขาเจริญอะไรเงี้ย ฝนก็ สั่งทำพานพุ่มถวาย อันพานพุ่มมาแรกยอมรับว่าเสียค่าโง่หรือวะ โหแม่งตั้ง 2,200 แพงชิบหายเนื้อเลยแบบ แพงนี่ 2,200 กูถวายทุกวันพระนี่กูตายแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็มีความรู้สึกแบบกูต้องทำเงินเยอะเข้าไหนวะถึงจะสั่งพานละ 2,200 ได้แล้วคิดดูอะคู่หนึ่งอะแม่งโคตรแพงเลยแล้วไซส์ใหญ่ไอ้ไซส์เล็กมันก็ไม่อลังการมันก็ไม่เหมาะสมกับองค์พระประธานองค์ใหญ่ก็จะป่ะ อันแรกสองอันแรกอะเสียค่าโง่อะจ่ายไปแล้วกันแม่ง4,400เอ้า จ่ายไปขอให้ได้ดอกไม้สดแต่ก็วางปุ๊บพอวางปุ๊บสวยฮะโอ้โหใช่เลยเนี่ยแหละต้องมีพานพุ่มไปมาปุ๊บ 2-3 วันเหี่ยวแล้วพอเหี่ยวปุ๊บแม่ เหี่ยวปุ๊บก็เอามารีไซเคิลไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงก็จะป่ะอ่ะ ก็จะเดี๋ยวเอามาถวายอีกแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาถวายพอถวายปุ๊บก็เสียเงินอีกฝนมีความรู้สึกแบบมานั่งนับนะกูตายได้อย่างงี้คือถ้ากูถวายทุกวันพระหรือทุกวันจันทร์เนี่ยบรรลัยแน่นอนฝนน่ะบรรลัย เพราะคือฝนไม่ได้เสียอะไรกับวัดเข้าใจป่ะ แค่อยากให้องค์หลวงพ่อดูมีอะไรๆสวยๆประดับขนาบข้างเท่านั้นเองจุดประสงค์ตัวเองเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเลยฝนก็ เอาพานนั้นน่ะเสสัง บอกหลวงพ่อหนูขอนะ หนูขอมาเรียนเป็นพานครู เพราะฝนน่ะจะหัดทำเองรู้ป่ะเพราะฝนไม่ไหวแล้วกับการซื้อเขามันแพงสำหรับฝนแพงนะสำหรับคนอื่นอาจจะแบบจิ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับฝนพานละ 2,200 แพงนะแพงมากฝนก็เอาเหี่ยวๆมาแล้วแหละมานั่ง หรือทีละอันละอันละอันมันทำยังไงวะมันร้อยยังไงวะอ๋อ มันทำอย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้โอเค หลังจากนั้นฝนก็ เอาละ เอามาทำเองพอทำออกมาปุ๊บสวยแฮะ เฮ้ยสวยกว่าที่ร้านทำอีกนี่คือก็หลังจากนั้นก็ ถวายนั่นแหละ ฝนก็เลยทำพานพุ่มถวายเองพอถวายปุ๊บเนี่ยก็เริ่มติดใจจากวัดเดียวกลายเป็นแม่งเข้าวัดที่ไม่เจริญแล้วก็เอาพานไปวางไปวางไปวาง ฝนไม่ได้สนเลยนะว่าฝนจ่ายค่าดอกไม้ไปเท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่ฝนไม่สนเลยรู้แค่ว่ากูไปวัดไหนนะอยากให้วัดสวย แค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็มีคนชมอยากได้อีกโยมมีพระวัดแถวชัยนาท เข้าไปวัดอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เจริญนะ แต่รู้สึกว่าเข้าไปปุ๊บโถ ไม่มีใครมาถวายเลยดอกไม้ ทำพานไปแล้วกันระหว่างไปไหว้พระหลวงพ่อกวยนะก็จะวางไว้พอวางไว้ปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกแบบ ไม่มีใครมาถวายแต่เรารู้สึกมีความสุขที่เราได้ทำให้ท่านมีความสุขเข้าใจป่ะแล้วพระท่านชมอยากได้โยมอุ้ยไม่มีใครมาถวายเลยอยากได้อีก ฝนก็เริ่มแล้ว หายแล้วต่อไปนี้กูต้องงานงอกแล้ว โอ้พระ บอกว่าอยากได้นี่เราอยากขัดนะ หลังจากนั้นก็ทำมาวางให้ท่าน กลายเป็นจากวัดเดียว2วัด3วัดกลายเป็น4วัดหลักๆมันก็เลยทำให้ฝนเนี่ย ทำเป็น จนเนียนเป๊ะเลยเหมือนแบบโอเคทำประกอบอาชีพได้อะ แล้วฝนก็ไม่รู้จะยังไงเว้ยฝนก็เอาลองพานพุ่มไปขายข้างถนนดู ปรากฏว่าเอาแล้ว แม่งยังไม่ทันจะอะไรเลย กูโดนอีกแล้วแม่ค้าโอ้โหเป็นไรที่แบบพอเราจะทำใช่ป่ะ พี่หนูขอขายข้างถนนกับพี่นะ ทำไมอ่ะเพราะว่าพี่ขาย เช่าพระ หนูไม่ได้แย่งลูกค้าพี่หรอกเพราะว่าหนูขายพานพุ่มดอกไม้ วันนั้นที่ฝนไปนะ ฝนไม่ได้บอกใครเลยรู้ว่าเพราะฝนกลัวเลยว่ากลัวภัยคุกคาม เดี๋ยวแม่งคนไปดิเฮ้ยจีฝนมันจะมาขายตอนนี้เว้ยเป็นดักชักว่าวแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวไงเขาใจว่าแม่งดังด้านเกงในเนี่ยมันไม่กล้าอยู่คนเดียวนะรู้ว่า คือมันเราไม่รู้อะคนเราคนร้อยพ่อพันแม่เข้าใจว่าแม่งดังด้านโลกีพวกนี้ด้วยกูสึกแบบกูไม่ได้อยากจะชมตัวเองนะแต่กูก็ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องแบบจอดในที่ที่ปลอดภัยนิดนึงก็ต้องมีคนไอ้เนี่ยเขาขาย แผงพระใต้ต้นไม้นึกในใจฝนก็มองแล้วทำเลเนี่ยได้แผงพระเหรออย่างน้อยมีผู้ชายอย่างน้อยมีเพื่อนเราขายดอกไม้เราไม่เบียดเบียนกันแน่นอนปรากฏว่า <laughs> วันนั้นไปนะ ฟ้าเมื่อมเลย ฝนแงนไปอีกทีนึงเอาลุงกลับมาเหรอกลับแล้วฝนจะตกแล้วเนี่ยคนที่เนี่ยเขารู้กันฝนมาแรงๆนะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นปุ๊บ อ้าวลุงกลับไอ้แค่ลุงกลับเก็บแผงผ้าอย่างไวเลยมันเป็นแบบพับอ่ะไอ้เราก็คิดว่ากว่าเขาจะรื้อ คือเอาจริงๆนะแกพับเก็บแป๊บเดียวเองแล้วแกขึ้นรถเปิดตูดแนบฝนก็ โอ้โหของกูพานด้วยกูร้อยมาลัยกูพานตายแล้วจะมีใครมาไหว้ปะวะเป็นบ่ายสองฝนเลยมาลงตอนนี้ว่าอะไรเงี้ยทำไมวันนี้กูเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วของสดอ่ะคิดดูแล้วกันพอของสดปุ๊บฝนก็ทูลหลวงพ่อกลวยช่วยลูกด้วยลูกยังขายไม่ได้เลยฝนจะมากันถล่มแล้วอะไรเงี้ยมองไปมองมาปุ๊บฟ้าเมื่อปุ๊บแผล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 บนี่คือฟ้าเข้าใจว่าฝนก็อ่ะ ฟ้า ฟ้าพอเงยหน้าไป ต้นไม้พี่ฝนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่เว้ยนึกในใจเฮียถ้าฟ้าลงนะ กูบรรลัยเลยนะก็เลยมีความรู้สึกแบบ รีบเก็บพอรีบเก็บปุ๊บอะ พานที่มันขายไม่ได้ฝนก็มาถวายหลวงพ่อกลวย รู้ป่ะแล้วฝนก็บอกหลวงพ่อ ลูกล้มอีกแล้วนะ ถ้าลูกล้มรอบเนี้ย ลูกแย่แล้วนะหลวงพ่ออะไรเงี้ย หนูเนี่ยจะไม่มาเลยรู้ป่ะร้องไห้ไปแล้วก็ไปข้างหลังท่านเอามือไปวางบอกหลวงพ่อไหนหลวงพ่อบอกว่ามือหนูเนี่ยทำมาหากินได้ด้วยมือตัวเองเนี่ยหนูไม่เคยขอใครเลยนะหนูขอได้ไหมขอให้มือหนูเนี่ยหยิบจับอะไรแล้วเป็นเงินได้ไหม หนูตั้งใจเนี่ยทำงานอดหลับอดนอนอะไรเงี้ยแล้ววันรุ่งขึ้นเลย โอเคเลย วันรุ่งขึ้นแม่งมีออเดอร์เฉยเลย งงมาก ฝนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าท่านรู้วะอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นน่ะฝนขอให้ฝนน่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะนะด้วยฝีมือตัวเอง รู้ป่ะแล้วฝนไม่อยากแบบมานั่งปากหวานง้อใครอะเข้าใจป่ะฝนจะไม่เอาแล้วพี่ฝนเอามือไปวางไว้ตรงหลวงพ่อกลวยใครเคยไปบ้างข้างหลังมันจะมีทองใช่ป่ะฝนแปะข้างหลังแล้วฝนก็ขอนะมือคู่เนี้ยให้ลูกทำเงินด้วยมือของตัวเองเลยใจลำบากกูจะเหนื่อยเหนื่อยไงลูกไม่สนเลยขอให้ลูกได้ แสนต่อเดือนอะหลักแสนนะฝนขอแล้วคือหลักแสนแล้วกันเพราะว่าฝนอะอยู่ไม่ได้ถ้าต่ำกว่าแสนนะอยู่ไม่ได้จริงๆถ้ารอวาสนามาผู้ชายมาตะเชงเชงมาแบบนี่ฉันจะเปย์เธอฝันไปเถอะจ้ะ ไม่รอหลังจากนั้นปุ๊บ พอฝนกลับมาปุ๊บอะฝนก็มีข่าวดีเว้ย ออเดอร์แม่ง run เลยรู้ป่ะ พอ run ปุ๊บฝนไม่ได้นอนสมใจเลยนะฝนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหลวงพ่อ เดี๋ยวหนูไปขอใหม่นะ หนูมีเรื่องต้องเคลียร์กับหลวงพ่ออีกรอบหนึ่งรอบนี้ที่ฝนวางข้างหน้าหลวงพ่อฝนไปขออีกรอบนะคือเปลี่ยนใหม่ครั้งที่แล้วขอ แล้วฝนไม่ได้นอนอ่ะเข้าใจว่าฝนไม่ได้พักผ่อนเลยแล้วฝนทำไม่ทัน แล้วเงินก็แบบมันสุขภาพก็เสีย ฝนก็มีความรู้สึกฝนหลวงพ่อหนูขอแบบว่างานเดียวอ่ะให้หนูมีเงินได้เป็นอาทิตย์เลยได้ป่ะ เอาแก้ใหม่ครั้งที่แล้วเหนื่อยไปหลวงพ่อแล้วตอนนั้นพอไปขออีกเนี่ยก็มีรอบนี้แหละ เทียน เจอเซตเทียนทองไปนะ 4-5 เจ้า สมอย่างที่ตั้งใจเลย ฝนก็กล่าวว่าแบบเดี๋ยวฝนทำพานพุ่มไปถวายนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ก็เลยโอเคก็ถือว่าดีนะทำงานในบ้านแล้วมีออเดอร์แล้วก็ให้คนมารับแทนถ้าฝนไปนั่งขายเปิดท้ายรถอ่ะบอกตรงๆว่าเสี่ยง ไหนจะเดินทางไหนจะเหนื่อยไหนจะกับความปลอดภัยไหนจะโดนคอมเมนต์เขียนเขี้ยวอีกอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละพี่ ฝนก็เลยแบบเริ่มมีทางออกของตัวเองแล้วไปประมาณเริ่มมีไอเดียซุกซนแล้วคราวนี้แบบ เข้าแล้วเฮ้ยกูแต่งหน้าศพดีกว่า มันชิลแล้วไงเข้าใจว่าถ้ามันมีเงินเข้ามาเนี่ย คือรายได้ที่แบบว่ามันโอเคแล้วเราแบบ คือมันคุ้มค่าแรงอะ คราวนี้แหละไองานการกุศลที่อยากจะทำนะ ที่รู้สึกว่ามีความสุขนะมาแล้วพี่